เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้นะฮะ เราจะพามาหาเงินกันนะครับผม ซึ่งวิธีหาเงินง่ายๆของเราในครั้งนี้ก็คือการทำใบซื้อของรับซื้อของนั่นเองครับผม แล้วก็เอาใบนั้นไปขายนะผม เพราะ Gm เขาได้บอกแล้วนะ ว่าไอ้ใบเนี้ยเวลาเราทำ quest เสร็จหรือไปซื้อมาเนี่ย มันสามารถขายต่อคนอื่นได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราแบบซื้อกับ เอ็น พี ซี เลยอ่ะมันคือราคา ห้าแสนนะผมที่เลเวลหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเราทำ quest นะครับผมเราก็อาจจะขายสักแบบ สามแสน หรือ สองแสน อะไรแบบนี้ก็ได้นะผมก็ถือว่าก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งของเรานะผมซึ่ง quest นี้มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือต้องเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำได้ทุกๆเจ็ดวันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถสร้างตัวละครมาแบบ ไอ ดี หนึ่งเลยนะผมก็คือไปทำทุกตัวใน ไอ ดี นั้นนะให้เลเวลสี่สิบหมดนะครับผมมาทำ quest เอาใบตั้งของออฟไลน์เนี่ยไปขายได้นะผมทุกๆเจ็ดวันนะฮะก็ขายสัก สามแสน สองแสน ก็ก็โอเคแล้วนะมันมีอยู่เก้าช่องใช่ไหมล่ะก็โอ้ย อาทิตย์ละล้านแปดแบบฟรีๆนะครับผมก็ถือว่ามีเงินมีทองใช้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่มาใหม่นะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะผมก็เราให้มาที่อันเบอร์ต้าก่อนนะครับเมืองพ่อค้านะฮะแล้วเดินไปตรงที่สมาคมพ่อค้านะครับตรงมุมซ้ายล่างนะฮะเดินลงมาด้านล่างครับผมปุ๊บ ตรงนี้นะฮะจะเห็น มาช่านะฮะผม นี่ รับ quest พื้นฐานนะผมเพราะ quest เลเวลสองกับเลเวลสามนี่บอกเลยว่าโหดมากนะครับ เลเวลสามนี่ไปตี biolab กันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าใครแบบอยากซื้อก็แก้ปัญหาด้วยเงินนะผมก็นี่นะครับ ใบแรกนะผม ห้าแสนนะฮะ ซึ่งมันแพงมากไงนะครับผมแต่ถ้าเราทำ quest เนี่ยมันจะทำแบบเอ้ยเป็นแค่ quest เดินคุยนะฮะ อ่ะก็รับ quest พื้นฐานเลเวลหนึ่งไปนะครับผม นี่ให้เลือกจากสองอันนะครับผม vending คือใบตั้งร้านขายของออฟไลน์นะผมส่วน buying ก็คือเป็นใบตั้งร้านรับของออฟไลน์นะครับมันก็จะสุ่มเมืองนะครับก็จะมีพอนเตล่าอันเบอร์ตา พอนเตล่าอันดิบาลันนะผมพายอนโคโมโดอะไรพวกนี้นะครับอ่ะอย่างของผมเนี่ยได้ไปพายอนนะครับผมไปไปที่พายอนกันเราก็ทำการ teleport ไปที่พายอนเลยฟึบฟึบฟึบ ของพายอนเนี่ยมันอยู่ที่พิกัดหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่นะฮะก็ slash navi ไปนะผมแล้วก็พิมพ์ว่าพายอนนะครับมันพาทะลุไปไหนเนี่ย ชืบ นี่ก็จะเจอกับแกะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแกะของแต่ละเมืองแหละอ่ะโอเคก็คุยกับแกะครับผมแบะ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 นะฮะอ่ะเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็กลับไปที่อันเบอร์ต้าอีกหนึ่งรอบนะผมเพื่อส่ง quest นะครับอ่ะส่ง quest นะครับผมปุ๊บ นี่ตรงนี้ก็เลือกเอานะผมจะเอา vending หรือว่า buying นะครับ อ่า vending แล้วกันนะครับปุ๊บอ่าตรงนี้เราก็ได้มาแล้วนะผมก็ได้ quest มาแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเรายังไม่แกะเนี่ยมันก็จะสามารถแลกเปลี่ยนได้อยู่นะถ้าแกะไปแล้วเนี่ยมันจะแลกไม่ได้แล้วจะผูกติดตัวละครไปแล้วนะครับผมเราก็ทำการขายไอ้ใบนี่แหละนะฮะ ก็อาจจะขายสักแบบเอ้ยสามแสน สองแสนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็ทำได้ทุกๆเจ็ดวันนะครับเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะฮะก็ถือว่าเป็น quest ง่ายๆครับผมหารายได้แบบสบายๆนะครับอ่าไหนๆก็มาแล้วผมเดี๋ยวพาไปดูพิกัดของเมืองอื่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูพอนเตล่าให้นะฮะอ่าสำหรับพอนเตล่านะครับผมเดินขึ้นไปด้านบนเลยนะฮะโอเคน่าจะแถวๆห้องตีบวกนะทรงนี้นะครับ เดินตามเลย ปึ๊บโอ้ใช่ด้วยนะฮะอ่าเข้ามานะครับผมก็จะเจอกับแกะตัวนี้นะครับอ่าอันนี้คือของเมืองพอนเตล่านะไปเดี๋ยวเราไปของมอลล็อกกันต่อนะฮะก็แล้วแต่ละกันว่าอ๋อมอลล็อกอยู่คาฟ้าบนนะครับ ของมอลล็อกแกะอยู่คาฟ้าบนนะฮะ แล้วก็ของโคโมโดเดี๋ยวเราไปโคโมโดกันต่อนะครับของโคโมโดนะครับผมเหมือนจะอยู่ในร้านขายอาวุธของโคโมโดนะครับเข้าไปด้านล่างเลยอ่าแล้วก็จะเจอกับแกะนะครับผมพอรับ quest ของไอ้โคโมโดเสร็จปุ๊บเหมือนจะต้องไปอดิบารันด้วยนะครับผมไปที่ร้านขายยาของอดิบารันทางด้านขวาล่างอ่ะนะครับข้างในนั้นจะมีแกะอีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะก็ครบแล้วเนาะทุกเมืองนะครับผมใครที่ได้เมืองไหนสุ่มได้เมืองไหนก็ลองไปดูแล้วกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe ทุกคนเลยด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ